โบราณี หันมาสิหล่อน
ตอนกูประมาณ
อร่อยมากค่ะ
มสาม มีงานหนังสือ
อ้ำค่ะอ้ำ
ใช่ไหม
อ้าว
เขาให้
อร่อยมากเลย
ครอบครัวกู
สุ
ค่ะ
คนละสองพัน
จิตาคะ
ไปซื้อหนังสือ
ไม่
มึงคิดดู
อัดเรื่องอัดเรื่อง
ถ่ายวิดีโอนะมึง
มึงคิดดูนะกูไปเจอหนังสือ
อุ้ยฮะ
อุ้ยคะ
สองพันบาท
มองกล้องหน่อยค่ะ
ประมาณสามคนก็
อุ้ยเป็นอะไรวะ
หายิ้มมองกล้องหน่อยถ่ายวิดีโออยู่สวัสดีกล้องหน่อยดิ
แล้วหิ้วคนเดียว พี่กับน้องกูขายหมดแล้วกูต้อง
อุ้ยรักอาจารย์คนไหนที่สุดคะ
อาจารย์ธรรมพรค่ะ
อ้าวไม่ใช่อาจารย์เมธาวีเหรอคะ
มึงอย่าอัดดิ
เลยค่ะมึงเอาวันนี้ไปลงนะมึง
กูเอาลงเฟซ เอาไปเจริญ
กันดอกออนคะ รู้สึกไงบ้างคะอิ่มไหมคะ
เมียมองกล้องหน่อยเมีย
วิวัฒน์คะ เป็นไงบ้างคะ
ปลาดุกอร่อยค่ะ
สินค้าไหนอิ่มไงคะ
กินไม่อิ่มค่ะ
อิ่มไม่ใช่เหรอคะทำไมยังกินต่อล่ะคะมึง
ยิ้มค่ะ
อีการคะอิ่มไหมคะ
มาก
ยังมึงยังอิ่มอีกเหรอคะหุ่นขนาดนี้กินแค่นิดเดียว
แหมกูไม่ใช่ไอแล้ว
ก็เปิด
ถ่ายลักสุดาให้นะคะ
แล้วแล้วสุดท้ายก็คือสวยนะคะคนนี้
จริงๆนะเกิดอุบัติเหตุบนรถ อีพึ่งหน้าเบิ่นมากอะ หน้าเบิ่นมากก็แดงด้วยอย่าสั่น
อุ้ยระวังติดกล้อง
นี่คือ ซากอาหารหุ้ย
โป้เปิดให้ดูหน่อยดิ
ล่วงมันล่วงอะ จากฉากไม่ทันเลย นี่อาหารไม่ได้ถ่ายตอนกำลังมี
นี่แก้วค่ะ
นี่ถ่ายตอนจะหมด ถ่ายตอนจะหมดแล้วอะ
แก้ว ไม่รู้จักแก้ว
มันเลยดูไม่มีอะไรเลยอะ
แก้ว
อ่ะให้ดูญาติอีกทีหนึ่ง
นี่คือซูชิ
ว้าว
มันต้องเข้าไปฉะไปถ่ายใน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 ท้องอีไอจะเห็นว่ามีอะไรบ้าง
ปลากำลังกระดุกกระดุกกระดุก พี่ยายเป็นนักล่าอาหาร
โทริโกะโทริโกะ โอ้ยไม่น่ากลัว
โทริโกะคืออะไร
นี่โป้นะคะหน้ามึงก็บึนไม่แพ้กูละค่ะบานมากค่ะ
อย่าซูมปากค่ะ
เปิดเมงครับเปิดเมง
สวัสดีค่ะ
อีจ่าคะมึงก็สบายไปนะคะบางที
ถ้าใจหงุดหงิด
อุ้ยค่ะถ้าอุ้ยจะแบวขนาดนี้แล้วก็นะคะ
เสียแซงว่ะไม่มีความจริงใจให้กับกล้องเลย ไปเปลืองเปลืองแบตกูแล้วปิดเถอะอยู่ที่อะไรดีวะ
ป้าแกเยอะมาก
อยู่ที่อะไรเดียอยู่ที่ปลาดุก
ให้ทุกคนกลับสวัสดีไหมมึง
ที่รอมานาน สวัสดีกล้องหน่อยค่ะจะปิดกล้องแล้ว จ้า จ้า สวัสดีดิสวัสดี
ตะวันลับขอบฟ้าเหล่าเทวีทับบี้บอกลา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องกลับมาหาใคร
โว้ยเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กลับไปที่กูกลับไปที่กู สวัสดีค่ะ ไหว้กล้องไหว้กล้องไหว้กล้องเร็วๆจะปิดแล้ว
อันยองค่ะ
โอ้โห